สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์มะละกอเราใช้มะละกอสุกพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ตัดแต่งเสร็จ 500 กรัม น้ำ 1 ลิตรค่ะ น้ำตาลทรายใช้แค่ 200 กรัม เพราะมะละกอเขาหวาน และใช้ยีสต์ขนมปัง 1 ช้อนชากาแฟ เราจะมาเริ่มต้นจากการปอกมะละกอก่อน เราจะปอกเอาเฉพาะเนื้อนะแล้วไปชั่งนะคะ เราจะใช้แค่ 500 กรัม แล้วปอกมะละกอเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนก็ แถมตาลเลยค่ะ ตามที่เราชั่งไว้ 200 กรัม คนเขาหน่อยไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะ พอน้ำตาลละลายใส่เลยนะคะ เราต้มแบบลวกๆใช่นะ เพราะว่า เราต้มเพื่อฆ่าเชื้อเท่านั้นนะคะ เราไม่ต้องรอให้มะละกอเละนะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าไวน์มะละกอเราจะได้เสียนะคะต้มแค่นี้ใช้ได้แล้วค่ะเดือดขึ้นแล้วค่ะ ปิดไฟ หลังจากปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะรอน้ำผลไม้ของเราเนี่ยเย็นเนื้อสีเขานะคะเขาสีส้มๆแดงๆ เราจะมาลุ้นว่า ตอนที่เป็นไวน์แล้วเนี่ยเราจะได้สีอะไรนะคะมะละกอนะคะ เพื่อนที่เราต้มไว้ เย็นแล้วสัมผัสได้แล้วเราก็จะมาปลุกยีสต์ ใช้น้ำผลไม้ที่เราต้มไว้นะ ปริมาณนี้นะเพื่อนนะ ใส่เลยค่ะพอใส่แล้วนะคะ เพื่อนก็คนประมาณนาทีกว่าๆไม่ถึง2 นาทีเขาก็จะฟูแล้ว เพื่อนคะยีสต์ที่เราปลุกไว้นะคะ นาทีกว่าๆนะคะ ฟูขึ้นแบบนี้แล้วใช้ได้แล้วนะคะ พอใช้ได้แบบนี้เพื่อนก็ใส่หม้อเลยนะคะ เพื่อคนให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อนคนดูนะคะเขาจะขุ่นแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เขาจะขุ่น พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ขวดโหลเลยนะคะ ขวดโหลนี้น้ำร้อนลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ ฆ่าเชื้อนะคะ เพราะว่าไวน์เนี่ยขอให้สะอาดนิดนึงนะคะ เพราะว่า จะไม่เป็นปัญหาเลย ไม่เหมือนน้ำผลไม้หมักนะคะ เพราะน้ำผลไม้หมักนั้นเขาใช้ผลไม้สด นะคะ แต่ไวน์นี่เป็นผลไม้ลวก เป็นไวน์ homemade นะเพื่อนนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ ปิดอย่างเดียว สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ คือวันที่เราทำนะคะ ตอนนี้ยังมีเนื้อผลไม้เราไม่ต้องใส่ชื่อผลไม้ได้ค่ะ อีก 4-5 วันนะคะ แล้วแต่อากาศ ถ้าอากาศร้อนก็เร็ว ถ้าเย็นก็แอลกอฮอล์ช้า เดี๋ยวมาดูนะคะเพื่อน ไวน์มะละกอของเราหมักมาแล้ว 4 วันค่ะ เราจะมาชิมว่าเขาได้หรือยัง ความหวานแล้วก็แอลกอฮอล์ ดูนะคะ ตกตะกอนยีสต์ทำงานหมดแล้วนะคะ แอลกอฮอล์แรงมากเลย ความหวานเหลือเล็กน้อยนะคะ ในเมื่อเราชิมแล้วนะคะ แอลกอฮอล์ตามต้องการแล้ว 4 วันแต่ร้อนมาก อากาศบ้านเราก็จะกรองแล้วก็น็อกเลยนะ มะละกอเขาจะมียีสต์ธรรมชาติในตัวของเองด้วย เราจะมาดูว่าหลังจากที่เราน็อกไว้นะคะ ตกตะกอนสีจะสวยระดับไหน เพราะว่า มะละกอที่เรามาทำเนี่ยเขาเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ก้นขวดไม่เอาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนขาวๆเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันซากยีสต์นะคะ เราจะไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราไปน็อกกันเลยค่ะเพื่อน พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะนำไวน์มะละกอที่เรากรองกากเรียบร้อยแล้วมาน็อกเลยค่ะ เอาตั้งลงไปนะคะ เพื่อน เราไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิ เราใช้สัมผัสนะคะ ถ้าหม้อยังสัมผัสได้แบบนี้นะคะ ยังไม่ร้อน ถ้าน็อกยีสต์ไม่ตายนะคะ เขาก็จะเป็นแอลกอฮอล์ไปเรื่อยๆ ถ้าความร้อนมากเกินไปแอลกอฮอล์ก็หายหมด หอมมากค่ะ หอมมาก สีสวยด้วยนะคะ เป็นสีโอรสอ่อนๆนะคะ เหมือนเนื้อมะละกอ เนื้อสีแดงส้มนะคะ ในเมื่อเขาเริ่มเดือดชายหม้อแบบนี้นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ลงเลยนะ อุณหภูมิของไวน์มะละกอของเรานะคะ ที่เราน็อกนะคะ ตอนนี้ก็เย็นลงแล้ว เราจะมาเก็บเพื่อที่จะหมักต่อ เราจะใส่ขวดโหลนี้เลยนะคะ สามารถปิดฝาสนิทได้เลยนะคะ เพราะว่ายีสต์จะไม่ทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะรอให้เขาตกตะกอนเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ ชื่อผลไม้แล้วก็วันที่ที่เราหมักต่อ นี่ค่ะ อีกประมาณ 3 หรือ 4 วันนะคะ จะมาให้เพื่อนดูว่าเขาตกตะกอนแล้วใสแล้วเนี่ย จะสวยระดับไหน ไวน์มะละกอของเรานะคะ ได้น็อกนะคะ แล้วบ่มต่อไว้นะคะ 4 วันแล้วนะคะ 4 วันจะเห็นว่าเขาตกตะกอน เขาตกตะกอน แล้วก็จะเหลือสีของไวน์นะคะ เหลืองอมส้ม จากที่เราบ่มไว้ 4 วันเนี่ย เขาจะใสสวยมากนะคะ จะมาให้เพื่อนดูนะคะ ตักออกมานี่ใสนะคะเพื่อน ใส แล้วตักออกมาครึ่งแก้วกลิ่นเขาจะ แอลกอฮอล์เขาสูงมากเลย แล้วทีนี้ วิธีทานนะคะทำเป็นไวน์ cooler ก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ เติมโซดาเข้าไป เป็นไวน์ cooler อ่อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ หลังจากเพื่อนๆนะคะ หลายท่านได้ลองทำแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีการสงสัยว่าเวลาเก็บไว้นานๆเนี่ยนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ เพื่อนๆควรหาขวดนะคะ เป็นขวดน้ำ นะคะ อัดลมหรือขวดอะไรก็ได้ อันนี้เป็นขวดไวน์นะคะ เอามากองไว้เลยค่ะนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ เอาส่วนที่เป็นตกตะกอนเนี่ยนะคะ เก็บนะคะ เอาแต่ใสๆเทแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ เพื่อนดูนะคะ เขาจะมีซากยีสต์อยู่นะคะ หลังจากเราน็อกแล้วเนี่ย พอมาพักให้ตกตะกอนก็ยังมีซากยีสต์อยู่นะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็รินไว้เลยค่ะ เอาแต่ใสๆไว้ทานนะคะ ส่วนนี้ก็ทิ้งไปเป็นรอบที่สอง ฉะนั้นแล้วการที่เราทำไวน์ในแต่ละครั้งเนี่ย จะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ มันจะเป็นซากยีสต์แล้วเราต้องทิ้ง แล้วเราก็เก็บแบบนี้เลยค่ะ ขวดนี้เพื่อนต้องล้างแล้วก็ ฆ่าเชื้อก่อนนะ สิ่งที่ลืมไม่ได้คือชื่อของผลไม้ในวันที่เราได้ เก็บต่อ อันนี้เลยค่ะเพื่อน เพื่อนๆชมคลิปไวน์มะละกอของเราแล้วนะคะ ถ้ามีมะละกอลองทำทานนะเพื่อน นี้ถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับไวน์ผลไม้ชนิดต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ